สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรบุญยัง มัจจิตธรรม กัลยาณมิตรกุหลาบทองสายพล กัลยาณมิตรชัชมนแก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิชพล กัลยาณมิตรวิชภาส พรฉัตรรัตน์ พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัชโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรชัชมนแก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิชพล กัลยาณมิตรวิชภาส พรฉัตรรัตน์ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์ ฮกแลนด์ กัลยาณมิตรชัชมนแก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิชพล กัลยาณมิตรวิชภาส พรฉัตรรัตน์ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญกันทุกคน